ถามว่าทำไมใครๆกินกลูต้าของเราแล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เพราะว่านี่เลยทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคืออะไรคือสารสกัดค่ะ สารสกัดที่เราใส่จริงๆ ไม่ใช่แค่แบบสารขึ้นเนื้อหรือแค่ดีดๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ เราใส่สารสกัดเต็มโดสจริงๆ ตามงานวิจัยว่ากลูต้าไลโปโซแม็กเนี่ยมันช่วยเรื่องของผิวได้ดีมากและต้องใส่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ใส่ปริมาณเท่าไหร่กลูต้าไลโปโซแม็กดีกว่ากลูต้าตัวอื่นๆยังไง ตัวนี้เขามีเทคโนโลยีค่ะ ที่ไปห่อหุ้มกลูต้าไม่ให้กลูต้าถูกทำลาย คือกลูต้าส่วนใหญ่เนี่ยพอเรากินเข้าไปแล้วมันจะโดนทำลายก่อน มันก็เลยไม่ได้ประสิทธิภาพในการที่กินกลูต้าเข้าไป แต่ตัวนี้มันห่อหุ้มไม่ให้กลูต้าถูกทำลายใช่ไหม พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปส่งเข้าสู่เซลล์เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วมาบวกกับพลังของไนอาซินาไมด์แอลกลูตามีน แล้วก็สารสกัดอื่นๆอีกหลายชนิดนะคะ ที่ส่งเสริมให้ผิวเราเนี่ยดูฉ่ำดูใสคือดีมากจริง ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาผิวแบบเวิร์นเวอร์มากมายอ่ะไม่ถึงสัปดาห์เราจะรู้สึกถึงความนุ่มชุ่มชื้นของผิวแล้ว แต่ถ้าใครโดนทำลายมาแบบนานมากๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง สองสัปดาห์หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอน เพราะว่าตัวกลูต้าไลโปโกตัวนี้นะคะ จะเทียบเท่ากับการ drip วิตามินตามคลินิกเลยค่ะ drip เข้าไปในเส้นเลือดอ่ะมันก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ามันโดยตรงใช่ไหม ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ เพราะเขาโดนปกป้องไม่ให้ถูกทำลายดังนั้นพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็เสริมประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กินแล้วแบบเฮ้ยสามวันสี่วันยังไม่เห็นผลลัพธ์ หรือสัปดาห์หนึ่งยังไม่เห็นผลลัพธ์ ลองกินต่อไปนะคะ กินต่อไปให้เขาได้ไปทำงานให้เขาได้ไปบูสต์ผิวเรานะคะ รับรองค่ะว่าไม่ทันหมดสามกล่องอะ ก็มันต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วล่ะ เพราะขนาดเราอะส้นเท้าเราแตกๆอะมันยังนุ่มเลยอะแล้วนับภาษาอะไรกับผิวกับหน้าเราที่มันไม่ได้หยาบเหมือนแบบ ส้นเท้านึกออกปะไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงอะทุกคนคือมันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะ ด้วยเต็มโดส ตามงานวิจัย แล้วกลูต้าไลโปโซแม็กเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สารสกัดอื่นๆอีก แล้วก็มีสารสกัดจาก rice ceramide ด้วยตัวนี้เขาจะโอบอุ้มเก็บเก็บกักน้ำไว้ใต้ผิวดังนั้นนะคะ ความชุ่มชื้นความใสคือ มาเลย glass skin เลย ลองดูนะคะ เราทำมาเซตเล็กเนี่ย เซตทดลองอ่ะหนึ่งกล่องห้าซองอ่ะ คนส่วนมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย ผิวมันชุ่มชื้นจังเลย ผิวแบบเวลาโดนไฟ เวลาโดนแดด เวลาลงสระว่ายน้ำทำไมมันเหมือนแบบ ออร่าจังเลย ต้องลองนะคะ